คนเราถ้าอยากเก่งต้องมองเป็นหลาย ๆ ทางนะครับ พี่ป๊อปเคยสอนโจทย์ข้อนี้ในมุมมองหนึ่งไปแล้วเมื่อ สาม วันก่อน คราวนี้วันนี้เรามาดูอีกมุมมองหนึ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้า x ต่อ y เนี่ยเท่ากับ สอง ต่อ สาม x ต่อ y เท่ากับ สอง ต่อ สาม ปกติเวลาพี่ป๊อปเจอแบบนี้พี่ป๊อปจะให้ x เป็น สอง เอ y เป็น สาม เอ แต่ว่าวันนี้มานำเสนออีกอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ครับคำว่า x ต่อ y เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ x ส่วน y เท่ากับ สอง ส่วน สาม ครับ เราก็เลยลองพยายามจัดให้มันเหลือสมการที่เป็นตัวแปรเดียวซะ ก็คือย้าย y หารอยู่หรอ ย้ายไปคูณสิ ก็เลยกลายเป็น x เท่ากับเศษสองส่วน สาม y ครับ แล้วพี่ป๊อปก็เอา x ที่เท่ากับเศษสองส่วน สาม y เนี่ยจับเสียบเข้าไปในสมการที่โจทย์ให้มาว่าไอ้ท่าเนี่ยแหละครับ ก็จะกลายเป็น สาม คูณ x คือ สอง ส่วน สาม y บวก สอง y เท่ากับ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ตัดเลขครับน้องๆ นี่ตัดเลข สาม ตัด สาม ครับ ก็จะกลายเป็น สอง y บวก สอง y เท่ากับ สี่สิบแปด ครับ สอง y กับ สอง y ก็ สี่ y เท่ากับ สี่สิบแปด เอา สี่ ไปหารได้ สิบสอง ครับ พี่ป๊อปได้ y คือ สิบสอง พอ y เป็น สิบสอง ปุ๊บ ขออนุญาตเสียบเข้ามาตรงนี้เลยเนาะ สองส่วน สาม y คือ สิบสอง ครับ สาม ตัด สิบสอง ได้ สี่ สี่ สอง แปด พี่ป๊อปก็จะได้ x เป็น แปด y เป็น สิบสอง โจทย์ถาม y ลบ x นี่ y ลบ x ตรงนี้ก็ลบเลขกันปกติครับ สิบสอง ลบด้วย แปด ก็ตอบ สี่ โอเคปะ คือจริงๆแล้วถ้าน้องๆอยากศึกษาว่าอีกวิธีหนึ่งทำยังไงย้อนคลิป สาม วันที่แล้ว ลองไล่ย้อนกลับไปดูกับวิธีนี้ ลองดูแล้วกันว่าชอบวิธีไหนมากกว่า อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คน พี่ป๊อปว่าชอบอีกวิธีหนึ่ง แต่ว่าบางคนเขาชอบวิธีนี้ก็แล้วแต่ คือข้อวิธีนี้พี่ป๊อปไม่ชอบเพราะมันเป็นเศษส่วน บังเอิญอันนี้มันตัดลงตัว ถ้ามันตัดไม่ลงตัวก็นิดนึงนะครับ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ